ฟัก
ค่ะมื้อนี้มาหายายทวดสวัสดีค่ะยายทวดสวัสดีค่ะมียายทวดเหลือผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เหลือยายทวด
80 นะ85 บ่ฮะ
โอ้ยเจ็บแอวให้เงยคนเด้อ
เงยก่อน
เจ็บแอว
<laughs> มื้อนี้มาหายายทวด85ปีพี่น้องค่ะตัวนี้ละตัวเด็ดเนาะ
88บ่ฮะ81 87บ่ได้เท่า
88
86เหรอ
โอ้ 86
86 86มื้อนี้ว่าจังได๋ก็พญาบางอย่างนี่
พญาข่อยเต็มปูนไม่ดูอึ้ง ตึงใส่น้ำกาเหลือตึงใส่เหือกาล้นตื่นใส่ผู้บ่าวซ้ำน้อยตายข้างอยู่วางดอย
นี่ก็พญา
นี่พญาข่อยเต็มปูนไม่กอกดากเจ้าออกดากข่อยประสวดหาอวดหาออมเอ้ย
<laughs> นี่ก็ว่าพญา
นี่ก็ว่าพญา
อิหยังก็น้องบางอย่างนี่ไม่บากอิหยังก็คือแม่ฮะ พญ
พญาข่อยเต็มปูนไม่กอกดากเจ้าออกดากข่อยประสวด หาอวดหาออมเอ้ยพญายะพอหน่อย
ว้าวสาธุ <laughs> ยังก็ ยังน้อยอีกเนาะ
พญาไล่ไล่ให้มันขึ้นพอกัน
คือพ่อเนาะกำลังคุยเนาะเอาคุยกับอันคุณยายทวดนะคะพี่น้องเนาะ86ปี วันศุกร์ฝันดีไปวันนี้ ฝัน
86 ปี
86ปี
ฝันบ่
วันนี้สิว่าพญาไหม
โอ้สิว่าพญาอยู่เอาฟังพญานำกันพี่น้อง
พัดหาข่อยพัดหาข่อยพัดพ่อ
เขาเคยฝันได้เลข หัวมันตรงตัวนี้
ข่อยพัดพ่อข่อยพัดใส่ ข่อยพัดหาจังลาบขัวขัวหาจังลาบไก่ข่อยพัดหาจังลาบไก่ซอยใส่ใส่น้ำ
นี่ก็ว่า
นี่ก็พญา
พญาค่ะพี่น้อง <laughs> ยายทวดค่ะพี่น้องค่ะยายทวดวันนี้มาหายายทวดจ้า
ข่อยปอดร้อยซอยเสมอด่างตองตัดตั้งแต่ข่อยเป็นปลัดมาฮอดบ่มีนายใส่ นี่ก็พญา
น่านจวดไฟพี่น้อง
ข่อยปอดร้อยซอยเสมออ้อยกลางก่อกาบกะบ่ฮอนอน้อยกะบ่ซ่อน เจ้าบ่ซ่อนทางข่อยกะบ่มี หลายพญานี่พญายังมึงเด้อ คนเขาอยากได้แต่พญา
ค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังฮิตได้แม่กำลังฮิตพญา
ให้เสียออกเราเห็นสิแม่เสียโบราณขึ้นมาเนาะ
ค่ะแม่นแม่นแม่นเอาโบราณเฮาขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้ฟังตัวเอาแต่ก่อนพาลูกไปอันเลี้ยงควายพญากีบบ่าวว่าจังได๋ก็ฮะแต่ก่อนไปเลี้ยงควายนำกัน
ใช่บอกอันให้บักเอกท่านบักเอกมึงไปล่ำใจพญาใส่ผู้สาวสอนกุ้งนั่นดูแต่มึงกล้าล่ำบ่ว่าซั่น ถ้ากล้าไม่สู้บอกข่อยดูว่าซั่นข่อยจะไปใจใช่มันหันร่วมสอนกุ้งนั่น <laughs> บักเอก
ค่ะ
บัดนี้มันก็ไปเขาละ อย่างน้องมันวายเขา เอ้ยเพิ่งบักเอกกัน ลาอ่อนต้อยลาน้อยอ่อนสีว่าซั่น ก็ปั้นตีหีนอแตกหลุดปักเมื่ออ้ายสิลาบสิจื้อเทื่อเดียวนี่แล้วมันจะไปไหว้เขาสอนกุ้ง เมียเพิ่นมาเนาะเมียเพิ่นมาหายาเพิ่นพาเมียเพิ่นมาเพิ่นมายากล่อมลูกก็ว่าเห็นคนหลังมาฟังคนมาหัวขวนว่าซั่นกวยลูกเอ้ย
ค่ะ
ละอ่อนต้อยละน้อยอ่อนสีว่าซั่นเอากำปั้นตีหีเนาะแต่รถปักมืออ้ายรถลามรถจื้อเท่านั้นแล้วว่าซั่น บัดนี้ไป กวยลูกแล้วว่าจังซี่ล่ะย่าว่าซั่นเอ้ามันกล่อมลูกคือว่าจังซั่นว่าซั่น
<laughs>
บอกว่าไหนมันก็ว่าแล้วมึงเอ็ด
มาเทื่อหนึ่งแล้วเด้เหลียวบ่เห็นทวด
บ่
แม่น
นอนทางใน
อืม
อันเมื่อคืนนี้แม่ บักน้อยโทรมาแม่เบิ่นน่ะ โทรหาถามหาอีหน่อยอีหน่อยมันไปอยู่ที่ใด
อ่ะ
โอ้ยมันมาหาแม่เทื่อนึงแล้วแม่ว่ามันก็แม่นอีหน่อยบัดนี้แม่นอีก๋อยมันก็รู้จักว่าหน่อยหน่อย อีก๋อยมันน่ะแม่เบิ่งมันก็แม่นบ่มันแม่นอีหน่อยมันอยู่อ้วนแท้แม่น มันแม่นอยู่บ่แม่นอีก๋อยก็ว่าแม่น
เออ
เดี๋ยวนี้ เขาไปอัน อยู่หน้าแม่เขาไปซื้ออันน้ำพอลุงโกเพิ่นหั่นน่ะ
เออเฮ็ดร้านถ้ำแต่เนี่ยเฮ็ดร้านถ้ำจ้ะ
เออไปเฮ็ดลานถ้ำมาซั่นเขาไปปู
อืม
หินปูกระเบื้องหมดแล้วเขาไปเฮ็ดลานถ้ำแต่คนก็ไปดีดีอีแม่ตู้อีแม่ยายนั่นเขาว่าน่ะอยากแม่นอยากไปเบิ่งเขาเนี่ยมันหักไปบ่ได้ซั่นเนาะ คันไปได้นำรถแล้วพันสิย่างบ่ได้ซั่นเด้น่ะ
ว่าอืมอืมคันนั่งรถไปแล้ว
เออ จัก ฮะ
คันนั่งรถไปแล้วภาษีย่างบ่ได้
เออ
เอาเด้อลูกสิอุ้มดอกอุ้มได้อยู่
<laughs> อันที่ว่าอยากไปเบิ่งหลานอยากไปเห็นหลานว่าซั่น
อืม
อันอีหนิงก็เว้ามาว่าแม่มันเสียหนีจากขนาดแม่มันเอาลูกมันมานำเป็นผู้หญิงว่าซั่นลูกกับผัวใหม่มันนี่เด้ว่าซั่นผัวซุมื้อนี่
อืม อืม
อันหนูเป็นยายแดงนะ
อืม
หนูเป็นยายแดงเนี่ยยายหนิงว่าไม่ใช่
อืม
นนยายแดงอยู่ในกะโหลกมันเลย
อืม
ไม่หนูนี่เป็นยายแดงว่าซั่นว่าอีนี่ก็สิใหญ่
ใหญ่แม่ใหญ่
อีหยังน้อพยาน
เออเว้ามาหาพญาแล้วเด้อพี่น้องมัน
อันหาพัดพ่อพัดพ่อพัดใส่พัดหาจังลาบขัวขัวหาจังลาบไก่
นิ่งมาทายให้ข่อยหน่อยตัวนี้
ข่อยพัดหาจังลาบไก่ซอยใส่ใส่น้ำมัน
นิ่ง มาทายให้ข่อยหน่อยนี่อัน
เอาจังสั้นสิบสวนบุญสวนบุญสวนมีปลูกม่อนลงซ้อนปลูกม่อนแล้วมันแก้วสีสับวาง ขั้นปลูกมันแก้วแล้วปอแก้วสีวานน้ำ
อืม <laughs> คือว่า
เป็นตาได้สิคาดห้างลงสาขั้นบ่เป็นตาสาสิแบกกะโซ่ค้อนโซ่ ขั้นบ่เป็นตาสอนข่อยสิค้อนหวิงเมื่อตากเทื่อนดากขี่โม่เมื่อตอนอึ้งบางอย่าง
อืม
พญา
พญาเนาะแม่เนาะ
เอออย่างน้อยตัวน้อยแล้วว่า
อืม
หัวบักพริกข่อยก็ได้ง่อยเขียงหัวบักเสี้ยงข่อยก็ได้ง่อยดาหัวบักจานเธอเลอข่อยก็ได้ง่อยอาบน้ำทั้งซ้ำว่าบ่เย็น ไปจ่ายพญาใส่แค่ พ่อยะพายะพายะถา
ยะทาน
เออยะทาน
เออพญาใส่ยะทานบ่ได้แม่ <laughs> เออเอามาอีกจักรอบดูพญายะทานว่าไง
เออ เจ้าหัวสิกเจ้าหัวหู้เจ้าหัวอยู่เจ้าหัวหมา เจ้าหัวผู้หัวซ่ามีแต่หมาทั้งนั้นมันนะ ยะพ่อใจก็สิทิกว่าซั่น
เออ
ก็สิทิกยะพ่อน้อยนะผู้สาวใจพญาใส่
เออ
บวชเป็นทิศเจ้าอย่าเสียผ้าเหลือง
เออ
ขั้นจะบวชเป็นเสี่ยงเจ้าอย่าเสียผ้าเบียง
เออ
เจ้าอย่าเสียแห้งแม่เจ้าเลี้ยงกินกล้วยหน่วยงามๆยามเฮาไปบวชนะพระเพิ่นออกโบสถ์มาเนาะเฮาเอาเงินใส่ถุงบ่เนาะ
เออ อ่ะ
เอาผู้ใดพระออกมาหาก็เอาเงินใส่ถุงเพิ่นพระออกโบสถ์มาเพิ่นไปบวชออกโบสถ์มานะ
จ้ะแม่น
บวชเป็นทิศเจ้าอย่าเสียผ้าเหลือง เจ้าบวชเป็นเสี่ยงเจ้าอย่าเสียผ้าเบียง เจ้าอย่าเสียแห้งแม่เจ้าเลี้ยงกินกล้วยหน่วยงามๆเด้อ ให้บ้านกองขันว่าโอ้ยมันใหญ่หยังแล้วบ่เว้าม่วนบอกแล้วเว้าอีกแน่แล้วก็เอาเสื้อหนาไม่ต้อมนะไหนไม่ใหญ่ต้อมนะเมียตัวดีน่ะ ได้ไหวแล้วบอกเขา เขาจะได้ยินแม่ว่า
จ้ะ
เออขั้นเข้าไป อันนั้นมือใดอะเพิ่นอันเข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปอัน วัดหั่นน่ะเขาเอาน้ำมาแจกเฮา
ค่ะ
อันเขาใช้ผ้าเข่ามาตั้งเลี้ยนโจกมาเนาะเขามาใหญ่ๆไปเนาะ
จ้ะ อ่ะ
น้ำขันนี้กินแซ่บเย็นดี
เอาไหมด้วยแม่น้ำขันนี่กินแซ่บ
น้ำขันนี้กินแซ่บเย็นดี
ค่ะ
กำให้พายหนี้ให้บุญมาสู้ค่ำ ผาดผ่านน้ำไหลพาผู้ผา สัพพโยองค์สูงให้อยู่เย็นคือน้ำเด้อ
สา
เขาก็สาธุกันนี่
ธุ
เมื่อเดียวพวกนี้เอามากินไล่อันไล่อื่น
อืม
น้ำกันเอาแม่ยายกินให้หนูเด้
อ่ะ
เอาแม่ยายกินให้หนูเด้นี่เขาเอามาแจกน้ำเฮาน่ะ
ค่ะ
น้ำขันนี้กินแซ่บเย็นดีกำให้พายนี้ให้บุญมาสู้คำ ผาดผาดน้ำไหลพาผู้ผา สัพพโยองค์สูงให้อยู่เย็นคือน้ำเด้อ
สาธุ
บัดก็นาก็ว่ากินก็บ่ได้นอนหลายคนเนาะเขาอยากได้บุญเขาก็สาธุมันแหละ
ค่ะ ค่ะ
เขารับเอาพรเฮา
ค่ะ
เฮาให้พรเขา
อืม
อันชั่วมือไม่ได้ก็เลยให้กินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้เขาเฝ้าตักน้ำมาให้แม่ยายกิน
ค่ะ
แม่ยายก็สาธุน้ำคันนี้กินแซ่บเย็นดีกำให้พายนี้ให้บุญมาสู้คำ ผาดผ่านน้ำไหลพาผู้ผา สัพพโยองค์สูงให้อยู่เย็นคือน้ำเด้อเขาก็สา
สาธุอะไรแต่แม่
หากคันไปเฮือนก็หาเขาเนาะเขาสั่น
อืม
ผู้มันฉลาดมันหูจักเฮา
ค่ะ
มันพาตักน้ำมาผงให้เฮา
ค่ะ
ให้เฮากิน
ค่ะ
ก็ให้พรเขา
ค่ะ
เขาเอาน้ำมาไว้กินเขาได้บุญเด้
ค่ะ
เฮาให้พรเขาเฮาก็บ่บาปเฮาก็ได้บุญตื่มเขา
ค่ะ เออได้บุญตื้มอีกนะแม่เนาะ
เออได้บุญตื่ม
อืม
อันสิเว้าบ่ทันได้ถาม อันเฮ็ดจั่งใดอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ อันอยู่ลานหั่นน่ะ
โอ้ ตอนนี้กำลังปั้น
บ่
กำลังปั้นปู่พญานาคเก้าเศียร
บ่
ตอนนี้นะ
บ่
งบอยู่เกือบ 200,000 ใกล้แล้วแล้ว
บ่
ค่ะ งบเกือบ 200,000
อันมีพระมานอนอยู่นำบ่
มีแต่แม่ชี
มีแต่แม่ชี
จ้ะ
ไปนั่งปฏิบัติอยู่หั่น
แม่น แม่ชีลาวประจำอยู่หั่นเด้ค่ะ
โอ้
มาแต่อุบล แม่ชีมาแต่อุบล
โอ้
เอาเพิ่นมาอยู่หั่นน่ะ แม่ชีเฒ่าเด้ 60 กว่าคือกัน
เออ
แต่ว่าขยัน ปลูกต้นไม้ต้นไร เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่หั่นล่ะ
เออ
เบิ่งไปจั่งหนึ่งก็คือยายแดงนี่เด้
ลาวก็ไปบิณฑบาตบ่
บ่ บ่ได้บิณฑบาต
บ่ มีแต่คนไป
มีแต่ข้าวสารอาหารแห้งกับเอฟซีแฟนช่อง แฟนคลับของ Pon Pharoi นี่ล่ะ
เออ
ก็มาส่ง เขาเจ้าก็ส่งนั่นส่งนี่ส่งนั่นมาอุปถากอุปถัมภ์เพิ่น
เออ อันลาวอยู่จักคน
ผู้เดียว
ผู้เดียว
องค์เดียว
โอ้
นั่นแหละ
หันนี้คันยามมื้อแลงยามวัน 8 ค่ำ 15 ค่ำ เห็นมีคนไปนอนปฏิบัตินำลาวบ่
ค่ะ ก็มีแน่ บ่ มีมื้อมีมื้อบ่
เออ
ค่ะ ลางเทื่อเขาเจ้าก็มานอนอยู่เป็นอาทิตย์ก็มี
เออ
เขาเจ้ามานอน บัดนี้ก็กำลังสิปลูกกุฏิอีกสองหลัง
บ่
สั่งของไปแล้วเกือบ 20,000
เออ
ปลูกกุฏิไว้ให้คนไปคนมาได้ไปพักไปเซา
เออ อันนี้บ่อนห้องแม่ชีก็เฮ็ดแอ้ม
แม่น ต่างหาก
เออ
บ่อนลานสวดมนต์ไหว้พระก็ต่างหาก
บ่
แล้วก็ห้องน้ำห้องในก็สี่ห้าห้องก็ต่างหาก
เออ สิฮอดแม่ฮอดพ่อให้เฮ็ดปฏิบัติเอาเด้อ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกุฏิอีกสองหลัง
บ่
ไว้ให้คนไปสวดมนต์ไหว้พระ เพิ่นได้พักได้เซา ได้กางเต็นท์ ได้หลับได้นอน
เออ
แล้วก็ปั้นองค์ปู่นาคราชเก้าเศียร
เออ
16 เมตร
เออ
สูง 4 เมตร 5 4 เมตร
เออ
50 หยังจุดเก้าแม่ 4 เมตร 5 เอ้ย 90 เซน เกือบ 5 เมตรว่าเท่าไป
เออ
นั่นล่ะ เกือบ 5 เมตร นั่นล่ะ งบเกือบ 200,000 ใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้วแล้วแม่ ใกล้แล้วแล้ว
เออ แต่ต่อไปก็สิมีผู้มาหาเราเรื่อยๆแหละเนาะ
จ้ะ ก็มี เมื่อวานนี้ก็พี่น้องทางโนนสะอาดมาหาอยู่
บ่
จ้ะ เขาเจ้าก็มาตุ้มมาโฮมอยู่
เออ โอ้ย บุญเข้มบุญสู้เฮ็ดพญาหาแม่ หาพ่อ
ค่ะ
แม่ตู้เป็นรอย อีแดงน่ะมันมาชวนแขน ชวนข้ออุ้มเอาแม่ตู้ลงเฮือนไปขึ้นรถพุ่นน่ะ หลานเบิดทุกคนมีไผมากล้าอุ้มแม่ตู้ขึ้น โอ้ย แม่ตู้ฮักมันหลาย ฮัก
แล้ว
ฮักอีแดง
ลาวเฮ็ดดีตั๊วกับแม่ยายทวด